สวัสดีค่ะ มื้อนี้มานาเนาะค่ะเนาะ กินข้าวป่าก็ว่าได้ กินข้าวป่าก็ว่าได้ เพราะว่าไทเฮาหั้นนั้นถวายต้นดู่สองต้นค่ะ อยู่นานี่เนาะ ถวายไปเฮ็ดศาลา ศาลาอยู่วัดนะคะ ก็นิมนต์นั้นพระอยู่วัดเพิ่นก็มาฉันเพลเนาะ เฮาก็เลยถือโอกาสทำบุญหั้นนะคะ ถวายไม้ แล้วเฮาก็เฮ็ดเพลนำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเพล ก็มีไทบ้านนี่แหละค่ะ มีผู้นำ มี สท. มีกรรมการในหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ มาเอาไม้เนาะค่ะ เฮาถวายต้นไม้ดู่ ต้นดู่สองต้นค่ะ ต้นดู่ใหญ่เด้อค่ะ ต้นบักใหญ่ คือไทเฮากะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานกะแล้วเบิดซุคนแล้ว ก็เลยไม้นี่มีอยู่หั้นนะ เฮากะเอาถวายวัดซะ เอาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่เฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานถวายให้อุทิศให้ แล้วกะเจ้าที่เจ้าทางอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาก็ให้ได้หั้นนำกันหั้นนะเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ นี่มากินข้าวป่านำเนาะค่ะ ม่วนค่ะ อุปกรณ์เฮาเตรียมมาเพียบเนาะ ครบค่ะ นี่แหละค่ะ มาเบิดครบเลย อ้ายน้องเฮา ทั้งหมดแปดคน พี่น้องลูกพ่อแม่เฮาเนาะ มาเบิดค่ะ มาครบค่ะ เนาะ ครบเลย นี่
บ้านเฮาบ่เห็น มีแต่ไทบ้านอื่น
นี่ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่ง ขนมจีน กินกันค่ะ ปลาเผา เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ